สวัสดีครับวันนี้กับช่อง Compute TV นะครับวันนี้อยู่กันในหน้าช่องของเรานะครับ ตอนนี้ช่องของผมก็ถึงหนึ่งร้อย sub แล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเป็นเวลานานที่เสียงแหบทำให้เป็นเสียงแบบนี้นะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะรอหนึ่งร้อย sub ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนทั้งแบนเนอร์เปลี่ยนทั้งโลโก้แล้วก็จะรอ intro ด้วยนะครับอืมคลิปนี้ก็จะมาทำอะไรผมก็จะมาแจกเงินห้าสิบ wallet จำนวนหนึ่งรางวัล งบน้อยใต้คลิปใต้ใต้คลิปนี้นะครับใต้เมนต์แล้วก็จะมาแจกอีรหัส One Piece bounty rush Shanks แขนเดียวนั่นเองนะครับขอกราบขอบพระคุณอีกรอบหนึ่งนะครับที่ได้ sub มาหนึ่งร้อย subscribe หรือหนึ่งร้อยคนติดตามคอมพิวช่อง Compute TV นั่นเองนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Compute TV และเข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาติเข้ามาว่าเข้ามาชมกันเข้ามาหลายๆอย่างเลยนะครับอืมต่อไปนี้ผมก็จะมาทำลงคลิปอยู่บ่อยๆอยู่นะครับอืมก็คลิปที่ล่าสุดก็ลงไปก็ <laughs> ก็ตามนี้นะครับ อืมก็จะลองหนึ่งร้อย sub นะครับคลิปนี้ส่วนคลิปหน้าจะทำอะไรก็ก็รอติดตามนะครับรอติดตามชมดูเรื่อยๆเลยนะครับอืมขอบคุณขอบคุณจากใจจริงครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ